บรรยากาศ
ให้เขาบีบก่อนให้เขาบีบก่อนให้เขาบีบก่อน
เฮฮัชชา
เฮ้ฮัชชา
ไหนลองทีสิ
ให้เขาบีบก่อนเขาบีบเอาไฟมาแล้วเนี่ย เอา
ทักเพจมาแล้ว แม่ทำไม
เดี๋ยวต้องตัวหันไปทางแม่นะ แม่ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้ยังไม่เห็นแม่แต่ตัวผมต้องไปตอนนี้
ฮะ ไปโคราชเหรอ
ไม่ได้ล้อเลียน
มีเล่นเรื่องใหม่นะคะ
ใช่ 180 โล น่าจะ180 โลครับ
ไม่ได้เหรอ ยังไง เหรอไหนขออีกทีสิ
เฮ้ ฮัชชา
ไม่เหมือนน่ะ โอ้
เฮ้ ฮัชชา
เหมือนเลยเนี่ยแหละเสียงเนี้ยแหละเหมือนเลยเอาอีกทีดิเอาอีกทีดิ
ครับ แม่ สู่ส่งทีมไปก่อนผมลืม ไม่รู้แม่กดติดตามเพจยังกดเลย
เหมือนมากเหมือนมาก
ครับผมครับ จำไม่ได้ ไปน่าจะอยู่หลายวันเลยไปพิจิตรอะไรก็น่าจะไม่ได้ไปนะไม่ไหว มันย้อนกลับไปไม่ไหว ร่างกายผมไม่ไหวหลักๆค่าใช้จ่ายพอไหวแม่เรา ก็เยอะแต่ว่าเราร่างกายไม่ไหว แล้วเนี่ยผมนั่งจะหลับแล้วเนี่ยผมลุยมาสี่คืนนี้แล้วอ่ะ ขอบคุณครับ สี่ที่นะแม่เนาะ สี่ สาม ไม่ทราบเลยครับเขาเป็นเก้าอี้ขึ้นไหมแต่ถ้าไม่ใช่เก้าอี้หรือว่าเป็นอะไรอ่ะถ้ามันเป็นปูเสื่อก็เดี๋ยวจะหาช่วงนี้ที่นั่งได้อ่ะไว้นั่งครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเก้าอี้ตัวหนึง
เล่นไม่ได้อะ
วันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับของการทำคลิปของพี่บอลกับพี่นุ่นนะครับเดี๋ยวจะลงไว้ให้ชมกันก็น่าจะเช้าๆสายๆหน่อย นะครับเสียงไม่ได้ยินนะเสียงจะเป็นของพี่บอลเราก็จะไปตกแต่งอะไรนิดหน่อย แม่ แล้วแม่กลับไง เป็นเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการถ่ายคลิปของทุกคนนะ ก็หลังจากถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะครับก็เข้าแถวกับ FC เสร็จก็พี่นุ่นก็ถ่ายคลิปเล่นกับพี่บอลนะครับ บางส่วนเราก็จะลงให้ชมทางบ้านฟ้านะครับตามติดวงดังให้ชมกันนะครับ แล้วก็บรรยากาศตอนเลิกงานก็กลับแล้วประมาณนี้นะครับทุกคน กำลังใจเราส่งพี่นุ่นกันอยู่นะเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าแถวก่อนแล้วก็เดินทางไปโคราชกันต่อนะครับสวัสดีครับ
แม่กล้องเราไม่แกง กล้องไม่แกงอ่ะดูอันนี้ก่อนอันนี้หม้อใหญ่นะเดี๋ยวดูก่อน แม่ดูก่อน ไม่แกงแม่ เพราะว่า ปัก ต้นดู เหมือนเราเหลือมองแบบเหมือนพี่อย่างเงี้ยแล้วต้นก็สะกิด แล้ว ต้นก็สะกิดแล้วต้น สามรอบสามรอบสะกิดจนกว่ามุกจะมาถ้าเกิดมุกมาต้นเดินออกเลย ต้นเดินออกไปเลย แล้วก็นุกมาก็สะกิดที่ต่อนะเดี๋ยวพี่ก็จะอะไร แล้วคือนุ่นยังคุยกับคนนี้อยู่แล้วนุ่นไปนะพี่ก็ ไปแล้ว แล้วดูก็มาสะกิดต่อนะ แน็กเดินมาครับแน็กเดินมาครับ เดี๋ยวแน็กเดินเข้าไปพร้อมพี่นะ ชื่ออะไรจ๊ะ น่ารักจังเลย
เอาเขาทำ content กันนะครับนี่ครูบอล
ดูต้นทาง ชื่ออะไรจ๊ะ กูบอกให้มึงดูต้นทางไง อะไร กูบอกให้มึงดูต้นทาง ชื่ออะไรจ๊ะ
ไปดูต้นทางนี่ดูต้นทางข้างหลัง ไม่ใช่ ไม่ถ่ายเบื้องหลัง
เอ๊ะไอ้
ใคร โย เอาดำดงยังไม่รู้ตัวดำดงยังไม่รู้ตัว ดำดงยังไม่รู้ตัวครับ แสงมาแล้วแสงมาแล้ว เอา ดำดงยังไม่รู้ตัวเฮ้ยยังไงวะ หรือยังไงเป็นไง ไฟก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอาแล้วไฟ เอาแล้วแทงแทงแทง บอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนอ้าว เฮ้ย บอลอยู่ไหนวะ ตรงทำแอป ทำไมครับ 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 ทำไง บอล เห็นแล้วจ้ะเห็นแล้วจ้ะ
ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้นะ
แล้วเนี่ย
ระวังอยู่ข้างใน ไอ้ลูกพวกเขาไปไหนแล้ว เต้นด้วย เต้น เต้นเต้น
ไม่ดังไม่ดังเอาดังกว่านี้
เต้นเต้น ไอ้เต้น หล่อลื่นหล่อลื่น เร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
รู้ใหม่รู้ใหม่ไปตรงเล่นทางใหม่ ท่าไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ท่าสวย
เอาแนวนอนนะ
แนวมา
เราเป็นพระเอก
เอาคัดผ้าอีกลูกนะอีกลูกหนึ่ง
ผ้าดงดง ร้องเพลง ร้องเพลงแบบต่อ หนูจะนุชเปล่า จะนุชจะเข้ามาทำอะไรกันทำอะไรกัน แล้วเราก็ยังร้องเพลงต่อ ไอ้ที่ร้องกันตรงนั้น ลอย
ร้องเพลง
ลอยลอยลอย มา เทวดา ฮัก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  โอ้ จะเป่าคาถามา โดน หัวใจคนสวย โอ้ โห เอ้ย
ผู้ชายถูกใจไม่ดี
เมื่อคืนฝันมีหน้าตบ โอ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตายเลย อุ้ย เอาแล้วดำนมเพลเลย
เฉยเนี่ย
เนี่ยโดนตบเลย เรียบร้อย
เรียบร้อย ได้ไหม
เรียบร้อย
แกไม่ได้เจอกันอีกหลายวันเลยนะ พอได้นาทีพอได้นาทีตัว เดี๋ยวพ่อไปเก็บเฮ้ยรอเขาจะเก็บไว้ที่ อ๋อเดี๋ยวหนูจะนอนแล้วพ่อเฮ้ยรอเขาจะเก็บไว้ที่ แก เดี๋ยวไม่ได้เจอกันอีกหลายวันเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพ่อให้หนูคุยก่อนสิ ครับ ให้หนูนอนก่อนก่อนแน็กคอยดูมือพี่ไก่ดีกว่า บ๊ายบายนะ เดี๋ยวไม่ได้เจอกันอีกหลายวันเลยอ่ะ
แล้วมันก็เป็นช่วงสุดท้ายที่เขาล่ำลากันนะครับพี่บอลกับพี่นุ่นนะ
โอเคดูแลตัวเองดีๆนะต้องนอนหลับพักผ่อน28 ชั่วโมงต่อวันนะเพราะฉะนั้นต้องนอนหลับให้ดีๆแบบนอนหลับเลยนะนอนหลับให้แบบเรียบร้อยเลยนะ บ๊ายบายดูแลตัวเองนะบ๊ายบาย
ลากันแล้วครับผม
ดูแลตัวเองดีๆนะแบบอยากให้ดูแลตัวเองดีๆแบบว่าเวลาแต่งหน้าล้างหน้าให้สะอาดนู่นนี่นั่นเลยนะแบบมันจะได้แบบชำระร่างกายนอนหลับพักผ่อนให้พอนี่วันหนึ่งนอนได้48 ชั่วโมงลดมากน่าจะได้ฉ่ำวาว แบบอยากให้แบบว่าดูแลตัวเอง ใช่ ใช่ ใช่คือแบบ เดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกนะเพราะว่าอยากให้เจอกันอีกแบบ
เฮ้ย เมื่อไหร่มึงจะกลับมากันสักทีเนี่ยกูจะเก็บเวทีไอ้จังโก ไป
ไปยังค่ะ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการถ่ายคลิปของพี่นุ่นพี่บอลนะครับเราก็จะลากันไปละนะครับสวัสดีครับ